สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติบนช่องกิตติคนคำนวณทีวีนะครับ แล้วก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณ คลิปวิดีโอนี้ผมจะเผยแพร่แบ่งปันสองช่องทางนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ผมได้แบ่งปันเลขชุดหกตัวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เลขคาดการณ์หกตัวนะครับ คาดการณ์ว่าจะเด่นหกตัวไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ในตั้งแต่หลายวันแล้วแหละ แต่คลิปนี้ก็จะมาวินเลขชุดสองตัวสามตัวให้ดู นะครับ เลขคาดการณ์หกตัวนะครับ ก็จะมีเลข ห้า เลขหนึ่ง เลขหก เลขสอง เลขเก้า เลขสาม ถามว่าเลขทั้งหกตัวจะเด่นหมดทั้งหกตัวเลยไหม ไม่แน่นอนครับผม เพราะว่า สามตัวบนก็มีแค่สามหลักนะครับ สามหลักเนี่ย ถ้าไม่เป็นเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามคือเลขสามหลัก เป็นเลขที่ต่างกันเลย ไม่ไม่ใช่เลขตัวเดียวกันก็ได้สามตัวนะครับ ส่วนเลขสองตัวล่างนะครับ มีแค่สองหลักก็คือหลักหน่วยกับหลักสิบอะเนาะ ถ้าไม่เบิ้ลก็เป็นเลขคนละตัวก็เด่นสูงสุดได้สองตัว และที่ถ้ารวมกันแล้วนะครับ ทั้งห้าหลักเนี่ยทั้งสองตัว ล่างสามตัวบนนะครับ เลขไม่ซ้ำกันเลยก็เด่นได้สูงสุดห้าตัว นะ เด่นได้สูงสุดห้าตัว ฟุกจริงๆถึงจะมาอยู่ใน <laughs> ถึงจะมาอยู่ในห้าในหกตัวนี้นะครับเนาะ โอเค อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ แล้วทำไมถ้ามันไม่เด่นทั้งหกตัว แล้วคุณจะมานำเสนอทำไมเลขหกตัว ทำไมไม่นำเสนอห้าตัวทำไมไม่นำเสนอสามตัวบนเด่นๆไปเลยสองตัวล่างเด่นๆไปเลย หนึ่งนะครับ เหตุผลเดียวเลย ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนนะครับ สองนะครับ เพิ่มความเป็นไปได้ในการเสี่ยงโชคนะครับ เพราะนี่คือการเสี่ยงเนาะ เพราะกองสลากเขา เขาออกผลรางวัลนะครับ ด้วยการ หมุนวงล้อ แล้วก็ จับลูกบอลนะครับ เป็นการจับสลากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการจะ ใบ้หวยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หนึ่งขึ้นอยู่กับดวงแหละ แต่วิธีการของผม ไม่ใช่วิธีการ ไม่ใช่วิธีการเสี่ยงดวงเนาะ เอา จุดสังเกตนี่แหละ จากสถิติหวย วันที่หนึ่งสิงหาหวยวันจันทร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ หวยเดือนสิงหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จับสังเกตแล้วก็เอาสถิติมานั่งเรียงดู แล้วก็จะได้เลขหกตัวนี้ออกมานะครับ นี่คือเลขชุดสองตัวสามสิบหกชุดนะนะครับ สามสิบหกชุดนี้ก็อยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้นะครับ เนาะ สามสิบหกชุดอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรได้ ในกรณีที่วางบนหรือวางล่างอย่างเดียวเนาะ นะครับแต่ถ้าวางทั้งบนทั้งล่างมันก็จะเป็นสาม เอ่อ เจ็ดสิบสองชุดใช่ไหมนะครับจากสามสิบหกก็คงคูณสองเข้าไปทั้งบนทั้งล่าง ซึ่ง อ่ามันก็มีโอกาสนั่นแหละ นะครับ แต่ว่าความเสี่ยงมันก็เยอะเนาะ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ หาเลขดับมาตัดออกให้มันเหลือน้อยตัวที่สุดถ้าเชื่อมั่นในเลขหกตัวนะ ถ้าชอบเลขคาดการณ์หกตัวผมก็หาเลขมาตัดออกนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ แบ่งปันไปแล้วนะไอไอตัวเลขเด่นเนาะผมไม่ห้ากับสองนะครับ ห้ากับสองนะ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมจะให้เด่นเลย เลขชุดสองตัวนะครับคือสองห้า ห้าสองเนาะ ตามนี้ ระหว่างห้ากับสองเนี่ย จะให้ตัวไหนเด่น ผมไม่ห้านะ ผมไม่ห้าเด่น ห้าเด่นบนนะครับสองเด่นล่างแล้วกัน แต่ว่ามันก็มีโอกาสสลับที่กันได้เนาะ นี่นะครับ เลขคิวสองตัวผมวินให้แล้วนะนะครับนี่ตามนี้แหละ เพราะฉะนั้น นอกเหนือจากสองห้าห้าสองแล้ว นะครับห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ห้าสามนะครับกลับด้วยก็ หนึ่งห้าห้าหก เก้าห้าสามห้าเขาว่ากันไปสามห้านี่แตก มาแล้วงวดที่แล้วเนาะออกมาแล้วงวดที่แล้วนะครับ สามห้าล่าง นะ ทีนี้ผมก็จะวินเลขชุด สามตัวนะครับจากเลขห้าตัวด้านบนผมจะวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ เพราะว่า จากสถิติแล้ว ดูหวย ย้อนหลังนะครับอันนี้เป็นหวยวันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะ อันนี้ก็ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนี่ก็ไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเอออันนี้ อันนี้เบิ้ลเลขหลักสิบกับหลักร้อยนะศูนย์ศูนย์หก นะครับหนึ่งแล้วหนึ่งงวดแล้วนะ หกศูนย์สองไม่นะครับห้าหนึ่งเก้าไม่นะเก้าสามศูนย์ไม่นะโอ้หกเจ็ดเจ็ด สองแล้ว สามเก้าหนึ่ง สี่สามห้า ห้าเก้าศูนย์ เจ็ดห้าหก ศูนย์ศูนย์แปด อ่า จากทั้งหมด สิบสอง ปีย้อนหลังเนี่ย มีแค่ สาม ปีนะครับ ที่เป็นเลขเบิ้ลเนาะ อันนี้ก็เบิ้ล เบิ้ลสองตัวบนเนาะ อันนี้เบิ้ลหลักสิบกับหลักร้อย ข้างบนนี้ก็เบิ้ลหลักสิบหลักร้อยเหมือนกัน ศูนย์ศูนย์แปด นี่คือเหตุผลที่ผมไม่วินเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนะครับ เพราะว่าโอกาสมันมีน้อย นะครับ ทีนี้ ก็ผมจะวินตามลำดับตัวเลขเลยนะ ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งสาม หนึ่งหกสอง ว้าว หนึ่งหกเก้า ผมชอบตัวนี้อีกแล้ว หนึ่งหกสาม สงสัยต้องได้ตามอีกแล้ว หก สองเก้า หกสองสาม หกสองห้า สิบชุดแล้วนะ ครึ่งทางแล้วนะครับ สองเก้าสาม วันนี้หวยเราออกตัวนี้นะครับ วันนี้วันที่ที่ผม บันทึกวิดีโออยู่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เนาะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ ออกอะไรนะ เก้าสอง สอง เก้าสองสามเก้า หรือไงนี่แหละ <laughs> นะ แล้วก็ สองเก้าห้า สอง เก้าหนึ่ง ต่อไปเลขเก้าหลักร้อยนะ เก้าสามห้า เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหก สามห้าหนึ่ง มีแล้วนะ ตัวกลับตัวโต๊ดกันนะครับ สามห้าหนึ่ง สามห้าหก ยังไม่มี สามห้าสอง สามหนึ่งสอง อันนี้ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ผมเลยนะเนี่ย งวดที่แล้วก็ออกทะเบียนรถยนต์นะครับ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ห้า เนาะ เอ่อ แต่ทะเบียนรถยนต์ผม หนึ่งห้าศูนย์ แต่ก็ น่าเสียดายมาก สุดท้ายนะครับ ห้าหกเก้า ยี่สิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ เยอะนะ เยอะนะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรอบที่ ไม่ ไม่อั้นแล้วก็จ่ายเต็มนะครับ เข้าสามตัวโต๊ดก็โอเคอยู่นะ ก็กำไรอยู่ แต่ถ้าอั้นแล้วก็จ่ายไม่เต็มด้วย นะครับ ต่อให้ถูก ถ้าถ้าจ่ายอยู่ใน ก็ลองคำนวณดูนะครับยี่สิบชุดจริงๆอ่ะ เป็นธรรมดาเนาะ ผมกำลังจะพูดว่าจริงๆแล้วถ้าเราหวังที่ความ การลงทุนแล้วได้กำไรนะ นะครับเลขเจ็ดตัวอย่าว่าแต่หกตัวเลยครับเจ็ดตัวนี่วินเป็นเลขชุดสามตัวได้ แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องมาหามได้สามสิบห้าชุดนะ สามสิบห้าชุดนี้ยังได้กำไรอยู่นะแต่ทุกวันนี้เลขอันมันเยอะนะครับ เลขอันมันเยอะ ก็เลยค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยในการใช้วิธีการนี้ สามสิบห้าชุดถ้าไม่อั้นนะครับแล้วก็จ่ายเต็มเนี่ยก็ สามตัวโต๊ดยังกำไรเลยนะครับ ยี่สิบชุดเนาะ ถ้ายี่อ่า หนึ่งคูณหนึ่งแล้วก็เป็น สี่สิบบาทเนาะ <laughs> นะสี่สิบ นะครับ เพราะต้องทั้งตรงทั้งโต๊ดไง มันกลายเป็นสี่สิบบาท ถ้าถูกโต๊ดมาก็กำไรอยู่นะนะครับแต่ว่า ทุกวันนี้เลขอันมันเยอะ แทงไปเยอะก็ไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหมนะครับผม อีกวิธีการหนึ่งที่ดีที่สุดคือหาเลขดับมาตัดออก นะครับ โอเค อ้าวลืมฮะ ลืมลืมลืม เพราะฉะนั้น ผมให้สองกับห้าใช่ไหม ห้าหนึ่งสอง ผมจะ จัดทุกชุด ที่มีเลขห้ากับเลขสองนะครับสามห้าสอง สองเก้าห้า หกสองห้า สี่ชุดนี่แหละ นะครับ มาดูกัน จะเป็นยังไงจะหมูหรือจะนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับแบ่งปัน จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดที่เป็นผู้ชมใหม่ อย่าลืมกดติดตามให้กิตติคนคำนวณด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลนะครับมาพูดมาคุยกระตุ้นให้ผมทำคลิปทุกวันหน่อย <laughs> นะครับ เออนะ เพราะว่า ทำแล้ว ผลตอบรับไม่ค่อยดีก็ มันก็ล้าๆนิดนึงนะครับผมเจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เออคลิปนี้ลืมเบาเล่า เออว่าสิเบาเล่าด้วยคลิปนี้ <laughs> อีหยังวะ สวัสดีครับ